เข้ามาได้ไงวะ เราไม่ไม่อะไรเลยนะ ผมผมเนี่ยผมปิดนิดแล้วอ่ะต้องง้อแหละดูทรงนี้ แล้วเขาเป็นอะไรกันในนี่ปะเนี่ย พี่เขาทำไมชอบมาตรงนี้บ่อยจังเลย ชอบเหรอ บ้านบ้านนั่น มานี่นี่สร้างบ้านใหม่ให้ นี่ไม่ต้องกลัว คนเรา เฮ้ย พี่ผมโดนคนพี่แปลกไม่ร้ายมาทำร้ายว่ะ น้องพี่ไม่พี่ไม่ช่วยผมหน่อย <laughs> ผมผมเจ็บ เฮ้ยมันลงมาแล้วอ่ะ ทำไมเนี่ยมันโหมันวามวุ่นวายจังเลยอ่ะ โอ้โอ้ไอ้นี่ตายตายซะไอ้หนุ่ม มาดิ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 มานี่ เออแต่คิดติดแล้วแล้ว เออเออเออขุดไป อ่ะมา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  เดี๋ยวมาม่าคนนี้จะสั่งสอนดีๆนะ คนมันก็อย่างง้าไม่จบทีเนาะ ลงมานี่ ลงมานี่ เออเมื่อกี้จะพูดจะเคจะแค้นจริงๆนะ มันคิดแค้นได้ไงวะเนี่ย ไม่ทำอะไรมันเลยทำนะ พี่เข้ามาหายไปไหนแล้ววะ แถวนี้คนมันเยอะนะ ไปสบตาเขานะ ไอ้ยาไอ้ยา โค ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ผมผมผมไม่ไหวแล้ว อือหือโอ้ยเอาแต่หมากอดผมทำไมวะเนี่ยผมลงไม่ได้ ไม่ไหวแล้วพวก ต้องขอแล้วลุงสมต้องขอคนพวกนี้มาแล้ว อ่ะ มาไหนพวกมันนี่มันนี่มันนี่ มันนี่ มาดิ เออ เพื่อนเขามีปัญหาช่วยหน่อย ว่าผมต้องมี คนลัคกี้มาละ คนโชคดีเนี่ย นี่ผมมีโดโด้สองตัว มานี่ไม่ใช่ไม่ต้องมือ เออเมื่อไหร่ผมได้เทรดของบางทีเนี่ย ขอโทษครับหมา ผมพูดคอผมขอโทษเลย มาดิ มาดิ เออ เดินมา เออ เฮ้ยมันจะเดินเนี่ยมันมาไหนเนี่ย มานี่ เดินช้าเหมือนตัวนู้นเลย มาลากเนี่ย โอ้ย มันดูมันขุดจังเลยวะเนี่ย อ่ะ โอ้ย เอา อ๋อมูวอฟเฉยเลยพี่ใจเย็นใจเย็นผมรู้อยากเป็นนักเต้นแต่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 เก็บอาการไว้ก่อนเออ เก็บอาการไว้ก่อนใจเย็น เออ จบไปแล้วผมพาคนดวงดีมาแล้วนะทีนี้เราว่าผมว่าผมมันจะดวงดีกับเขามั้งนะ ไม่ใช่อะไรผมต้องการเชือกผมต้องการเชือกไปผูก โอ้ยปาดเหือแป๊บ อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว อ๋อนี่ไงมันเกิดตรงนี้พอดีเลย เอาละเพื่อนนะอยู่ตรงนี้เนี่ย เขาชอบเพื่อนนี้มากเลย ขึ้นมาเร็ว คือป่าเตะเออนั่นแหละเตะลงพื้นไป <laughs> ผมไม่อยากจะเตะมันนะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเดินช้าแล้วก็มันเกินเกินเกินคาดมันมันหนี มันจะหนีการจับกุมผม ผมก็เลย ทำอย่างนั้นนะนะผมไม่มีเจตนาไปทำร้ายมันจริงๆเลย จริงๆนะ เออ อยากรู้เลยนะต้นไม้มันจะโลกนี้มันจะปลูกได้หรือเปล่า หุยเกือบแล้ว เออเออนี่หักขา อืมฮึอืมฮึ